สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายบ่ายละบ่นี่นะหรือเที่ยง
บายแล้ว ทิ้ง
มื้อนี้ก็ตุ้มโฮมคือเก่านะคะนี่ พร้อมหน้าพร้อมตา กินตำมะฮุ่งนะแต่ละคนมายังหิวเลยเสียดายไม่ได้ต้มหน่อไม้เนาะเล็ก
มาไหมมาไหมน้ำไหมมาพร้อม
โอ้ นอนทึบเลยเอาปะ
ป้าบุ๋มได้ต้มหน่อไม้บอกเอามาแม่
ได้
เหมือนอะไรนี่
นี่ยายนะคะแซ่บบ่ยาย
เออเดี๋ยวมันว่าหากินที่หมูที่หมา
อร่อยไหมยาย ยายบอกว่าแซ่บ
แต่มันหุ่นของเมื่อวาน
นี่นะเล็กเธอยังกินหลายแล้วเด้อ
มันละจ้อย
อันนี้เล็กกับนาโดนะคนละหุ่นเลย
วิมาไหมวิ
มันไม่ได้แห้ง
นะนะ เลขสิบ <laughs> นี่ตำมะฮุงค่ะเป็นวิถีบ้านๆค่ะแบบนี้แล้วเห็นเห็นอยู่เฮินนะ
สงสัยเพื่อนละหาพัดว่าคุณ เข้าค่อยเอาหามาผิด
ถ้าเราอยู่บ้านเราจะมาตุ้มโฮมกันแบบนี้นะคะ โดยมีแม่ตื้นเป็นคนตำบางวันก็เป็นเหล็ก
เพื่อเบา
มันมีจับดิ
ไม่ได้ตามจากเธอบอก
อืม
เป็นคนหาวัสวัตถุดิบมา
ตกเลิกกันมากมันก็จับผู้
เนี่ย
บางวันก็แหลกค่ากิน
หญิงก็
เป็นคนแอวกิน
เหล็กเป็นคนชวนนะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ ไกวหลานค่ะ เอาหลานนอน ป้าบีว่ามิดมิดมิได้ยานว่า
มันเหมือน
มิได้กิน มันเต็มกระโตก ยังไงก็ไม่หมดรอกินทีหลัง เอาหลานนอนก่อน
เอาร้านก่อน
เข้มเหรอ
เอาโกโก้นอนก่อน จะเละละ คือละ คือละ
พัดเลยอีกแล้ว
โอ้โดชีเหรอประเด็กอะ
เราก็เอาคลิปซะก่อน
เชฟกว่าวันนี้เนาะเด็ก
พอดีมื้อนี้นะมีเผ็ด
ว่าไม่ย่างว่าเนี่ย
อันนี้อันนี้คือไม่เผ็ด
ไม่ห่างเลยแบบมันไม่เข้ม
พอดีแซ่บ
เข้ม
บางมื้อก็คุณนายเพิ่นเอ็ดเผ็ด
จะกินแล้วมันกินเจอไม่อร่อยนะถ้ากิน
เมื่อวานนี้ไม่ได้มากระถิ่นดิ
มันเผ็ดอยู่
โดมขี้แม่ประเด็ก มัน
จำ
นี่ค่ะ
ขี้เหมือนนะประเด็ก
แต่ละคนจำ
เอาจับบ่
อันนั้นต้นปลาเดะเด้อนะนะ
จำ
ตอนปลาร้าเอาโชว์ตอน
ตอนประเดก
หายเสียเดียว
ปลาร้าหน่อย
มันจำเละหมดแล้วจำเละหมดแล้ว
สิปลาร้าเป็นตอน
ย่ำ ที่มันหุ่งไปครับ
จำจนนอนวิ่นนะ โดยเฉพาะพอต้นจำ จนนอนวิ่น
จากซีเลยประเดก
ป้าบีบอกว่าจำจนหนอนวิน
เขาเจอต้นน้อยมันเลยเนี่ย
ไม่มาเอื้อดีหรอก
อืมมาเบิ่งนาเขาเลย
เราก็มาเจาะมาเบิ่ง
อ๋อเพื่อนนั่นนะ
นี่ฮะ
งาน
อยู่น้อม
กินอย่างอร่อยอร่อยคุณนะคะ
มันจะไม่อ่อนก็
ลูกสาวเราเอาเงินทำมือเมื่อวานเนี่ย
บอกโยกินขี้ซื้อละ
โอ้โหมันหลายให้กินนั่นแหละแห้งกินดอก
อีแรกว้าวเหรอมันกินขี้เธอแล้วโยมมันไม่เยอะดอก
อืม
เพื่อกินที่เด้อ
กินก็มีหลายมันวะ
กินเยอะ
รอป้าบุ๋มมา
มันไม่ท้องไส้
กินก่อน
ส่วนไม่ได้ไปว่ามัน
นี่มีหมดเป็นซิปคนกินก็มีหมดหลายคักมานี้
เกินอย่าง
แต่ตอนนี้ดูสิ
นี่ป้าบุ๋มเสียดายมาหลำแล้วบัดนี้
ร้านมันก็เพชร
เผ็ดบ่มีเผ็ด มื้อนี้แล้วแม่เตินต่ำมีเผ็ดที่สุดนะ
เราได้ที่เจอเลยมันเร็วนะ เราได้ที่มันเร็ว เออ มันมีอาจารย์ มันไหวไปแล้วเขาว่ามันนี่นะ
นี่
อันนี้ห้อยไปอันนี้ได้ละ
เขาบอกอยู่ดี
ตำมะฮุงแซ่บแซ่บ
อ้อยไปเพิ่นเว้าแล้วเธอเพิ่นมาเวียดมาเพิ่นมา
แซ่บแซ่บมีหมดค่ะนั่งไปนั่งมาเดี๋ยวก็มีคนมาซ้ำเหมือนนี่นี่ป้าบียังไม่ทันได้กินป้าบียับเข้ามา
ประเทศ พม่า
ไปยาตัว
แล้ว
มันไม่กี่ไม่เยอะใช่
เขาโหลดมันเอาแล้วยังไม่กินบ่ เอา